สวัสดีครับ มื้อนี้ผมเอกปลาโด Channel นะครับ ที่มาทำการเกาะเหยื่อสดนะครับ คือเกาะลูกกบนะครับ แบบวิธีที่เฮ็ดให้เหยื่อเฮาสามารถอยู่กับเบ็ดเฮาได้ดนกว่าแบบทั่วไปนะครับ ก็คือการใช้สาย PE ล็อกตรงหัวนะครับ ง่ายๆ นะครับ แบบบ้านๆ นะครับ แต่ว่าเบ็ดผมใส่ ผมจะใส่เป็นแบบสองหลังก้านยาวต่อกันนะครับ แต่ผมตัวนี้เฮ็ดเองนะครับ คือเฮาสิใส่หลังนี้นะครับ หลังที่อยู่ติดกับสายสลิงนะครับ เป็นตัวเกาะอยู่หัวกบนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เกาะคือหลังหัวกบนะครับ ตรงบริเวณนี้ครับ เกาะลงไปนะครับ นี่ครับ บริเวณแถวระหว่างตานะครับ ครับ เกาะลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาขาหลังนะครับ ข้างหนึ่ง ข้างใดก็ได้นะครับ พับขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวนะครับ ตรงบริเวณปลายนะครับ ขึ้นมานะครับ สิเป็นแบบนี้ครับ นะครับ วิธีการล็อกนะครับ ใส่สาย PE นะครับ ก็คือนี่ครับ สายนะครับ เอาเข้าตรงบริเวณใต้ท้องครับ อ้อมขึ้นมาตรงระหว่างขาหน้าทั้งสองข้างครับ นี่นะครับ นะครับ เอาเข้ามาให้ถึงตรงขานะครับ ก็ทำการมัด มัดก่อนครับ มัดแบบปกตินะครับ มัดเงื่อนแนวใดก็ได้ครับ มัด มัดนะครับ ให้เหลือส้นแบบนี้นะครับ ครับ ทำการมัดไปเลยครับ นะครับ ผมก็สิมัดประมาณนี้ บาดนี้คือจุดที่เฮาสิเฮ็ดให้มันล็อกเบ็ดนะครับ ก็คือเอาข้างใดก็ได้ครับ ของเชือกครับ อ้อมตัวก้านเบ็ดมาครับ อ้อมมาแล้วก็มัดล็อกซื่อๆ นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการมัดนะครับ ครับ หลังจากทำการมัดแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือเวลาที่เฮาส่งสายตกไปโดนๆ นะครับ คือส่วนเบ็ดตัวนี้มันจะค่อยๆ ขยับออกจากจุดที่เฮาเกาะลงไปนะครับ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็จะขาดครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้คือ ตรงที่เฮามัดอ้อมขึ้นมาไว้ทีแรก มันจะทำการดึงห่วงเบ็ดของเฮาไว้แบบนี้นะครับ เฮ็ดให้เบ็ดบ่ขยับไปได้ไวนะครับ แล้วมันก็จะเฮ็ดให้เหยื่ออยู่กับเฮาได้โดนที่สุดนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนหลังที่สองผมก็สิเอามาเกาะ ตรงด้านท้ายนี่ครับ ซ้ำความยาวของเบ็ดครับ ก็จะออกมา รูปแบบนี้นะครับ กัดใส่คือโดนครับ ถ้ากัดขอแค่กัดครับผม ลองเบิ่งนะครับ สายสดไม่อดตายครับผม